GoLike ไปที่ชอบ
ครบทุกสีสันของโลกแห่งยานยนต์ เปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้า ที่งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 44 22 มีนาคมถึง 2 เมษายนนี้ Impact เมืองทองธานี
ครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปดูคันที่เป็นไฮไลท์ที่เป็นบนเวทีทั้ง 3 คันนะที่เราไปรีวิวกันหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวEverest Wildtrak นะครับ Ranger Stormtrak และ Ranger Raptor Diesel <laughs> ไอตัวนั้นน่ะมาใหม่เรายังไม่ได้รีวิวเราก็เพิ่งเห็นเราก็อยากให้ทุกคนได้เห็นเหมือนกันว่าเขาเพิ่งมาใหม่นะครับแต่ว่าในบูธอ่ะคนที่ชื่นชอบความเป็น Ford ความเป็นอเมริกันนะครับแล้วก็มีรถสปอร์ตคันอย่างคันหน้าเราเนี่ยคือ Ford Mustang อันนี้เป็นเครื่องยนต์ V8 นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวEverest Wildtrak นะครับด้านนู้นก็จะเป็นตัว Titanium Plus นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Wildtrak นะครับ มาดูด้านหลัง คันนี้จะเป็นในส่วนของตัวFord Everest Wildtrak นะครับซึ่งจะเป็นรถSUV ที่มีการตกแต่ง ใส่ของเข้าไปเยอะมากกว่าตัวTitanium Plus เข้าไปอีกนะอัปเกรดเข้าไปอีกคืออันนี้คือแทบจะสุดตารางแล้วนะครับของตัว Ford Everest นะครับส่วนอีกด้านข้างก็เป็นตัว Stormtrak นะครับอันนี้จะเป็นตัว นำมาตกแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวที่เรารีวิวไปก็คือในส่วนของตัว Max นะครับที่มีการเปลี่ยนใหม่เป็นไซส์ 20 แล้วก็ตกแต่งจากโรงงานนะครับมี sport bar ด้านหลังนะครับแล้วก็ภายในเนี่ยมีการปักโลโก้หัวหมอนอะไรต่างๆเนี่ยทำให้เพิ่มขึ้นมาส่วนไอ้ตัวนู้นเนี่ยอยู่ๆเขาก็นำมาโชว์ในงานตัว Raptor ตัวที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับแต่ที่เขาเปิดก่อนหน้านี้ก็จะเป็นตัว XLS นะครับซึ่งถามว่าเป็นตัวที่คุ้มที่สุดไหมถามว่าคุ้มที่สุดในส่วนของคนที่ เอาไป ใช้ทำมาหากินครับจะมีตัวทั้งตัว2ประตูและตัว4ประตูนะครับ นี่ครับอันนี้ก็คือกระบะที่ตอนนี้ถามว่าคุ้มค่าคุ้มราคา ที่สุดของบูธฟอร์ดนะครับที่ใครสามารถจะซื้อไป เขาเรียกคือให้ของมาเยอะขึ้นนะครับกับสิ่งที่ เขาให้มาราคากับที่ของเขาให้มาเนี่ยของเขาให้มาค่อนข้างเยอะนะครับ ไฟหน้านี่ไปเทียบเท่ารุ่นพี่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าตัวยังไม่เป็นตัวโปรเจคเตอร์ที่สามารถปรับได้นะครับเราได้โคมไฟหน้ามานะครับได้บันไดข้างมาได้ตัวเหยียบด้านหลังมาข้างในมีจอขนาดใหญ่นะครับอันนี้ถามว่าก็คุ้มนะครับสำหรับคนที่อยากจะซื้อตัว XLS ไปนะครับอีกหนึ่งที่อย่างที่บอกเลยก็คือทั้งหมดเลยอันนี้ในบูธฟอร์ดนะครับเขาจะมีตัว Raptor ที่เป็นไฮไลท์ก็คือตัว V6 อยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีตัว 4x4 Wildtrak มีตัว Ford XLT มีครบนะครับ แต่ไฮไลท์ก็คือคันนี้ครับ เจ้าตัว Ranger Raptor Diesel 2.0 นะครับ ก็คือเป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่นำมาจากตัว Wildtrak นะครับ จะเป็นตัวเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่หลายคนอาจจะรอว่าอาจจะเป็นรอตัวดีเซล V6 ไหมยังไม่มานะครับ แล้วก็ช่วงล่างที่ยังไม่สามารถปรับอะไรได้นะครับ ยังไม่เหมือนตัวพี่ใหญ่ที่เป็นตัว Raptor ที่สามารถปรับช่วงล่างได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดครับของทางบูธฟอร์ดครับ ใครที่สนใจนะครับ มาที่บูธฟอร์ดฝั่งนี้เลย ใหญ่มากนะครับที่บูธนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับโปรโมชั่นอะไรเด็ดๆต่างๆมากมายนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธฟอร์ดในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 44 ครับ วันนี้ครับ Ford มีรถไฮไลท์ที่เปิดตัวทั้งหมด 4 รุ่น เริ่มจากรถกระบะนะครับ ที่ผมยืนอยู่ใกล้นี้คือตัว Ranger Stormtrak รูปแบบของตัว Ranger Stormtrak ถูกออกแบบไลฟ์สไตล์ที่มีความแตกต่างนะครับ มีความท้าทายไปอีกหนึ่งขั้น มีราวหลังคาหลัง และ sport bar แบบสลับได้นะครับ มีเกียร์ระบบไฟฟ้า e-shifter นะครับ แล้วก็ล้อแต่งลายพิเศษนะครับ Stormtrak มีด้วยกัน 2 รุ่น 4x2 ราคาเริ่มต้น 1,264,000 บาทนะครับ Stormtrak 4x4 ราคาเริ่มต้น 1,399,000 บาทนะครับ ก็สำหรับทุกท่านครับ รถคันนี้ดุดันนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถเข้ามาดู Stormtrak ได้ที่บูธ Ford หรือดีลเลอร์ Ford ทั่วประเทศนะครับ ที่ท่านเห็นที่ใกล้อีกตัวหนึ่งสำหรับ กระบะปิกอัพที่เราเปิดตัวในวันนี้ก็คือขวัญใจ DNA Ford Performance นะครับ Ranger Raptor เครื่อง 2 ลิตร เทอร์โบคู่นะครับ เราเปิดตัวในราคา 1,769,000 บาทนะครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เราเอามาตอบสนองลูกค้าที่มีความสนใจในตัวของ Ford Ranger Raptor นะครับ อีกตัวหนึ่งครับของรถกระบะ 4 ประตูเกียร์ออโตเมติกนะครับ มีแพ็กเกจครบครันคุ้มค่าคุ้มราคา เรามีให้เลือกด้วยกัน 2 รุ่นนะครับ เป็นรุ่น 4 ประตูกับรุ่นตอนครึ่ง ราคาเริ่มต้นสุดเร้าใจครับ 794,000 บาทนะครับสำหรับตัวกระบะ ตอนครึ่งนะครับพระเอกของเราที่สำคัญในวันนี้ครับ ที่หนีไม่ได้ก็คือ Everest Wildtrak นะครับ Everest Wildtrak สำหรับคนที่ชอบไลฟ์สไตล์นะครับ รักครอบครัวการผจญภัยนะครับ มีความแข็งแกร่งดุดันมากขึ้น Everest Wildtrak เริ่มต้นด้วยราคาเปิดตัวนะครับ 1,899,000 บาท นอกจากนี้ครับ Ford Ranger ทุกรุ่น Everest ทุกรุ่น ยังมีแถมโปรแกรม Ford Care ซึ่งรับประกันจากโรงงานนาน 5 ปีหรือ 150,000 กิโล พร้อมฟรีประกันภัยนะครับFord Ensure 1 ปีนะครับ Ford นอกจากเราส่งมอบรถที่มีคุณภาพนะครับระดับโลกแล้ว เรายังมุ่งเน้นเรื่องของการบริการนะครับพัฒนาเรื่องของการบริการอย่างต่อเนื่อง เชิญชวนมาที่บูธ Ford นะครับในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 44 นี้ครับ มาดูรถ Ford Stormtrak Raptor แล้วก็ Everest Wildtrak ได้ที่บูธ Ford นะครับ ขอบคุณมากครับ
GoLike ไปที่ชอบ